สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พรเพ็ญพยากรณ์ประจำเดือนธันวา 1-31 ธันวา 2567 เรามาดูดวงความรักความสัมพันธ์ราศีตุลนะคะ ตุลเกิดตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาถึง 15 พฤศจิกาธาตุลมแม่ธาตุมีดาวศุกร์เป็นดาวประจำราศีเกิด อ่ะ ดวงโดยรวมนะคะไพ่สลับกันได้ด้วยนะ ดวงความรักที่มีประเด็นเป็นปัญหารักสามเศร้ารักไม่เข้าใจกันรักที่มีเรื่องราวของมือที่สาม อ่ะขอดูคุณตุลหน่อย ช่วงนี้คุณเป็นอย่างไร King of Wands Strength Page of Wands 2ดาบ และ8ดาบ ช่วงนี้ เรื่องราวของคุณตุลนะคะ เป็นช่วงที่จะต้องได้ตัดสินใจเลือกจะทำอย่างไรกับการเลือกนี้ เรื่องราวของความรักใหม่เกิดขึ้นในตำแหน่งของคนรักของคุณตุลก็ได้ หรือตัวคุณตุลเองก็ได้นะคะ เป็นไพ่โดยรวม ฉะนั้นเรายังไม่ได้ระบุตัวตนนะ มีเรื่องของความอึดอัด เดินหน้าก็ไม่ได้ ถอยหลังก็ไม่ได้ ยึกยื้อยึกยือนะคะ เครียดกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นตัดสินใจไม่ได้เลือกไม่ถูกไม่รู้จะเอายังไง กับความสัมพันธ์นี้นะคะ ไอเราก็เป็นคนเก่งพอสมควร เก่งแค่ไหนก็เถอะพอมาเจอเรื่องนี้ปุ๊บจอดเลยนะคะ ไปไม่เป็นไม่รู้จะทำยังไงกับสถานการณ์เหมือนกันนะ ประมาณนั้นอ่ะ ระวังเรื่องราวของการปวดไมเกรนปวดเบ้าตา ระวังของมีคมทิ่มตำนะคะ ระวังด้วยนะ อ่ะทีนี้ขอดูฝั่งตรงข้ามที่มีประเด็นเป็นปัญหากับคุณตุลหน่อย King of Pentacles Queen of Wands เก้าดาบ เจ็ดไม้ Eight of Wands Eight of Swords สิ Eight of Swords ฝั่งเขานะคะ คนที่มีประเด็นเป็นปัญหาเขาค่อนข้างเครียดกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นประเด็นกับคุณตุลอยู่ในเวลานี้เขาก็พยายามที่จะแก้ไขหรือพยายามที่จะทำอะไรบางอย่างเพื่อที่จะให้เรื่องราวของเราสองคนไม่มีความเครียดไปมากกว่านี้ ไม่อยากให้มีความเครียด ไม่อยากให้มีความวิตกกังวล พยายามประคองเหมือนกันนะคะ ต่างฝ่ายต่างก็ประคองแหละ แต่ว่าฝั่งคุณตุลมีความรู้สึกว่ามันอึดอัดมากๆ ฉันจะไปต่อหรือฉันจะพอแค่นี้ดีนะคะ กับเรื่องราวของความรักที่เป็นอยู่ อาจจะเป็นเรื่องราวของคนที่เข้ามาในความสัมพันธ์มันเพิ่งเจอเพิ่งจะรัก แต่ทำไมมันรักมากมาย หรือผูกพันมากมายขนาดนั้น นะคะ หรือฝั่งอาจจะเป็นไม่ใช่ฝั่งคุณตุลก็ได้อาจจะเป็นฝั่งตรงข้ามก็คือเป็นคนรักของคุณที่มีคนใหม่เข้ามาทำให้ เขารู้สึกทำไมจะไปรักอะไรขนาดนั้น เพิ่งเข้ามาทำไมรักมากมายขนาดนั้น เพราะเป็นไพ่โดยรวมสลับกันได้นะจ๊ะ ทีนี้ขอดูหน่อยว่า ระหว่างคนทั้งคู่ความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรในวันข้างหน้า ไม่ใช่สิ อดีตที่ผ่านมาอาจารย์สับใหม่ อดีตที่ผ่านมาระหว่างเรื่องราวของคนทั้งคู่เกิดอะไรขึ้น The Chariot The World The Star 9 เหรียญ และ The Empress เรื่องราวของคุณสองคนอาจจะเป็นความรักทางไกลรักต่างประเทศรักข้ามประเทศก็ได้นะคะต่างเชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรมต่างกันในเรื่องราวของสถานที่อยู่หรือบางคนก็อาจจะอยู่คนละจังหวัดนะคะข้ามฟ้าข้ามน้ำข้ามทะเลกันไปว่ากันไป เรื่องราวของการที่คุณสองคนเคยอาจจะมีเรื่องราวของความรักที่ดีต่อกันนะคะเคยเป็น The Empress เคยเป็น9เหรียญเป็นเรื่องราวของความรักที่ มีความรู้สึกว่าคนนี้แหละเป็น The Star ของฉันที่สุดแล้วฉันรักเธอฉันพอใจเธอและเธอเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายที่ฉันรู้สึกว่าเธอมีคุณสมบัติเพียบพร้อมในการเป็นครอบครัวหรือเป็นคนของฉัน แต่ด้วยความที่ว่าเขานะคะอาจจะอยู่ไกลกันระยะทางเราสองคนไกลกันมีเรื่องราวของความรักที่อยู่ไกลกัน นะคะก็เลยทำให้คุณสองคนเกิดมีใครในความสัมพันธ์ใหม่ขึ้นมาคือ9เหรียญ อาจจะมีคนโสดแม่ม่ายลูกติดก็ว่าไปหรือแม่ม่ายสาวโสด ที่แบบว่าไม่เคยมีคู่มาแล้วแต่ก็ผ่านกันมีคู่มาแล้วแล้วก็เขาก็โสดไงแต่เขาก็เข้ามาเป็น The Star ทำให้คนของคุณก็ได้หรือตัวคุณตุลเองก็ได้ไปลุ่มหลงมัวเมาคนคนนั้นจนทำให้รู้สึกว่าเฮ้ย ไม่สนใจ The Empress ที่มีอยู่แล้วก็ได้ ไม่สนใจ The Empress ที่ฉันคิดว่าคนคนนั้นดีมากเลยแต่พอมาเจอคนนี้ทำไมคนนี้รู้สึกว่าเอ้ยมันเป่งอ่ะมันเปล่งปลั่งมันเป็นประกายโดดเด่นจังเลยก็รู้สึกไปชอบพอคนใหม่ก็เลยทำให้คนความรักระหว่างคุณสองคนมันมีการตัดสินใจเลือกจะเอาไงดีตัดสินใจไม่ได้เลือกไม่ถูกไม่รู้จะเอายังไงนะคะประมาณนั้นแล้วก็มีเกณฑ์จะไปหากันด้วย นะคะไม่ใช่เขาหรือเราก็เหอะมีเรื่องราวของการเกณฑ์จะเดินทางไปหาไปเจอกันเพื่อที่จะเคลียร์พลังงานตรงนี้ด้วยก็ได้นะ อ่ะทีนี้ฝั่งคุณตุลถ้าพูดได้บอกได้คุณจะบอกคนรักที่มีประเด็นตรงนี้ว่ายังไง Page of Wands โอ้ย Page of Swords สิ Page of Swords เห็นอยู่นะแต่ไปปากไปพูด of Wands ยังไง8ไม้ The Death นะคะ2ถ้วย6ดาบ คุณตุลจะบอกว่าเธอ ฉันก็ไม่อยากที่จะใช้คำว่าใจร้อนหรือวู่วาม เรื่องราวความรักของเราสองคนฉันก็รู้ว่าเธอก็รักฉันและฉันก็รักเธอเราเคยรักกันดีมีความรักที่ดีต่อกันเราเคยสัญญากันว่าเราจะเดินหน้าไปด้วยกันข้ามฝั่งฝันไปด้วยกัน เก็บเรื่องราวการสร้างชีวิตต่างๆที่จะไปด้วยกันในวันข้างหน้าฉันยังจำสิ่งนั้นได้ดีแล้วฉันก็มั่นใจว่าเธอก็ยังจำสิ่งนั้นได้ดีเช่นกันฉันไม่อยากเรื่องราวของเราสองคนต้องจบลงตรงนี้นะคะไม่อยากให้จบเรื่องราวตรงนี้เพราะเราสองคนยังรักกันอยู่ ยังมีเกณฑ์ที่จะเดินหน้าไปด้วยกันอยู่แต่ด้วยความอารมณ์ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ของฝั่งฉันหรือฝั่งเธอเถอะ มันมีเรื่องราวของความอารมณ์เอาแต่ใจหรือใจร้อนวู่วามจนทำให้เกิดเรื่องราวของปัญหาความรักเกิดขึ้น ฉันก็ไม่อยากให้มันเป็นอย่างนั้นถ้าหากฉันอารมณ์ร้อนใจร้อน เอาแต่ใจฉันขอโทษ ฉันอยากที่จะให้เราสองคนมาเริ่มต้นใหม่หรือเดินหน้าไปด้วยกันอีกครั้งเพราะว่าฉันยังจำคำมั่นสัญญาที่เรามีให้กันอยู่ ก็มั่นใจว่าเธอก็ยังคงมีอยู่ตรงนั้นเช่นกันนะคะก็คือไม่อยากที่จะทำให้เรื่องราวไปใหญ่โตกว่านี้นะคะบางคนอาจจะใหญ่จนพร้อมที่จะเลิกกันแล้วอะแต่อีกคนก็ยังเหมือนประมาณว่าเฮ้ยอย่าพึ่งสิอย่าเพิ่งใจร้อนเรามาคิดทบทวนเรื่องราวเก่าๆกันก่อนได้ไหมประมาณนั้นนะคะ ทีนี้ฝั่งเขาล่ะถ้าเขาพูดได้ตอบได้เขาจะตอบเรามาว่าอะไร The Emperor Knight of Cup The Tower โอ้โหอยู่ตำแหน่งเดียวกันเลย The Tower กับ The Death The Devil อีก Knight of Swords คนของคุณตุลเนี่ยถูกใครมาทำอะไรให้ลุ่มหลงมัวเมาหรือเปล่าไปติดใครไปติดบ่วงติดห่วงใครหรือเปล่าไปรักใครมากจนเกินพิกัดหรือเปล่านะคะเขาบอกว่า เขาอะ คือก่อนหน้านี้เขารักคุณแหละเขาบอกว่าเขารักคุณแหละแต่ด้วยความที่ตอนนี้เขาก็ถือดาบใส่เราแล้วไง เขาบอกว่าเขาเคยดีเคยรักและเคย take care คุณเคยห่วงใยคุณเคยปรารถนาที่จะมีคุณมากๆแต่พอมาวันนี้ฉันรู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้วคนที่เขาไปติดรักติดห่วงติดบ่วงไม่ใช่คุณแล้ว เขาอาจจะออกจากคุณเพราะก่อนหน้านี้เขารู้สึกว่าเขารักคุณมากเลยนะคุณตุลแต่ทุกวันนี้เขาเหมือนกับเขารู้สึกว่าเขาไม่เอาแล้วเขาจะจบแล้วในความสัมพันธ์นั้นเขาอาจจะมีใครเข้ามาในความสัมพันธ์ใหม่ที่พร้อมที่จะเดินหน้าไปแล้วเพราะว่าเหมือนประมาณว่าเขาอาจ จะ คือสักระยะหนึ่งแล้วที่เขาเตรียมที่จะออกจากเรานะคะประมาณนั้นมีเรื่องราวของการที่จะออกจะจบจริงๆไม่ใช่จบเล่นๆจะจบจริงๆแล้วนะคะ ถ้าหากว่าคนรักของคุณตุลซึ่งคุณตุลมองว่า เฮ้ยมันไม่น่าจะถึงขนาดต้องจบไหมเพราะว่าเราก็รักกันดีอยู่ดีๆทำไมมาเปลี่ยนแปลงไปแล้วจะเลิกนะคะเขาอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เป็นพลังงานที่มองไม่เห็นเรื่องราวของความลี้ลับอาจจะไปหลงเสน่ห์ใครบางคนใครมาทำเสน่ห์ใส่เขาให้เขาลุ่มหลงมัวเมาถึงติดบ่วงติดห่วงได้ขนาดนี้ถ้าคุณต้องการที่จะแก้ไขนะคะอยากรู้ว่าเขาติดเสน่ห์ใครไหมเขาหลงเสน่ห์ใครไหมทำไมลุ่มหลงมัวเมาได้ขนาดนั้นจะเลิกกันกับเราขนาดนั้นเนี่ยทักหาอาจารย์ได้นะเดี๋ยวเรามาเปิดไพ่กันมาดูกันว่าเขาติดบ่วงติดห่วงใครจริงๆหรือเปล่าลุ่มหลงใครมีใครทำเสน่ห์อะไรใส่เขาไหมอันนี้คือความเชื่อส่วนบุคคลเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้นะคะหรือเขาอาจจะมีความเจ้าชู้ เป็นคนที่เจ้าชู้ในตัวเขาบางทีเขาอาจจะไม่ได้โดนตรงนั้นเลยก็ได้อาจจะมีแค่ความเจ้าชู้ที่เขาชอบคนนั้นชอบคนนี้ไปเรื่อยอย่างเงี้ยนะคะเราก็มาดูงานแก้ไขตรงนั้นได้ถ้าใครต้องการให้ความรักกลับมาดีก็ทักหาอาจารย์ได้นะจ๊ะเพราะมันมีไพ่ตัวนี้ขึ้นมาเป็น The Devil นะคะ อ่ะประมาณนั้น ทีนี้เรื่องราวของคุณทั้งคู่จะเป็นอย่างไร เจ็ดดาบแผนการวิธีการอะไรบางอย่างเกิดขึ้น The Fool Knight of Swords 10ไม้และ The Lover ความรักของคนสองคนมีเรื่องราวของการห่างออกถอยออกนะคะเพราะว่าอาจจะมีใครบางคนที่ทำอะไรบางอย่างเรื่องแผนการวิธีการในเรื่องราวของการเป็นอิสระอยากเลิกอยากเลิกลาทำอะไรแบบ มันมีแผนอะมันมีแผนการวิธีการเพื่อทำให้ฉันได้เป็นอิสระหรือคนรักของคุณถูกใครกระทำเพื่อให้เขาเป็นอิสระ แล้วเขามีโอกาสที่จะไปทำอะไรก็ได้ในมุมของเขาที่ไม่ใช่มาผูกพันในเรื่องราวความรักกับคุณ หรือเป็นคุณเองก็ได้นะคุณตุลเพราะว่าไพ่สลับกันได้นะคะ เขาระหว่างเขากับคุณมีเรื่องราวของการที่มันรู้สึกหนักและเหนื่อยมากๆหน่วงมากๆกับความรักที่ระหว่างเรามีเราสองคนเนี่ยเรื่องเพิ่งเกิดก็ได้หรือว่าเพิ่งเป็นก็ได้หรือความปุ๊บปั๊บกระทันหันในเรื่องราวของการเป็นก็ได้มันเป็นเกิดขึ้นแบบปุ๊บปั๊บอะกระทันหันอะฉันตั้งตัวไม่ทันเกิดอะไรขึ้นอะทำไมอยู่ดีๆมีเรื่องนี้แล้วเธอจะไปยังไงเธอจะเลิกยังไงเฮ้ยฉันยังไม่ได้ตั้งตัวในการเลิกเลย มีเรื่องราวแบบนี้ทักหาอาจารย์ได้นะคะเรามาแก้ไขกัน นะคะ ว่ามันเป็นยังไงในเรื่องราวของความสัมพันธ์ถ้าใครอ่านแล้วตรงเพงเลยตรงเลยตรงจุดเลยทักหาอาจารย์ได้นะจ๊ะนั่นคือพลังงานของเราตรงกันนะคะสามารถแก้ไขปัญหาได้แต่ถ้าคนไหนอ่านแล้วอาจารย์หนูไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องเพราะดวงคุณไม่ตรงเลยไม่ได้มีปัญหาเรื่องราวแบบนี้อ่านได้ก็ไม่ตรงนะคะฉะนั้นไปดูที่ไพ่ของเรื่องราวความรักโดยรวมอีกทีหนึ่งเรื่องราวของความโสดคนโสดหรือเรื่องราวของการงานการเงินสุขภาพความรักตรงนั้นอีกทีหนึ่งแต่อาจารย์ก็ทำคลิปไม่เคยทันสักทีละค่ะ <laughs> อาจารย์ก็บอกไปฟังแต่อาจารย์ก็ไม่เคยทำคลิปทันสักทีนะคะก็จะติดเรื่องราวคลิปไม่เคยทันนะคะอ่ะมาถ้าใครต้องการดูดวงส่วนตัวแอดหาอาจารย์ได้นะคะที่เบอร์โทรไลน์นะ 0884531019 0884531019 จดไม่ทันไปดูที่ใต้คลิปวิดีโอจะมีที่ใต้คลิปวิดีโอให้อีกทีหนึ่งนะคะแล้วก็ ID Line ในเรื่องราวของการแอดเบอร์โทรไม่ติดก็ไปแอดไลน์นะคะ โปรโมชั่นดูดวงช่วงกลางวัน 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาค่าครู 299 บาทมีเวลาดูดวง 40 นาทีใครต้องการเวลาไหนทักหาอาจารย์ถ้าช่วงหลัง 18 นาฬิกาเป็นต้นไปเป็นค่าครูปกติไม่มีโปรโมชั่นโปรโมชั่นแค่กลางวันถ้าใครต้องการเวลาไหนสะดวกเวลาไหนทักหาอาจารย์ได้นะคะดูดวงส่วนตัวได้นะสำหรับคลิปนี้ของคุณตุลอาจารย์ไปแล้วขอบคุณมากๆอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ